ลูกชายผมอายุ ยี่สิบ ปี ควรมีประกันได้หรือยังวงเงินเท่าไหร่ดีครับ คำถามแรก ประกันชีวิตสามารถทำได้ทุกอายุเมื่อมีความพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่มีศักยภาพ ยิ่งทำประกันตั้งแต่อายุน้อย เบี้ยยิ่งถูก สำคัญคือควรเลือกบริษัทที่มีความมั่นคง และตัวแทนที่มีความรับผิดชอบ เพราะการทำประกันคือการการันตีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บริษัทและตัวแทนจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และพร้อมจะจ่ายสินไหมทดแทนให้ทุกบาททุกสตางค์ตามสัญญา ส่วนคำถามสุดท้ายควรจะทำวงเงินเท่าไหร่ คำถามนี้จะยังไม่ตอบนะคะ แต่จะชวนมาดูข่าวนี้ก่อนค่ะ
หลังจากที่คุณติ๊กเนี่ยเสนอว่าจะเยียวยาด้วยการขายที่ดินมูลค่า สี่ถึงห้า ล้านบาท ถ้าขายได้เงินก้อนนี้แหละจะนำมาเป็นค่าชดใช้เยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน เพราะฉะนั้น <clears throat> คุณพ่อก็มองว่าตัวเลข ยี่สิบสี่ ล้านที่เรียกในวันนั้น ที่น้องจูเนียร์ยังรักษาตัวอยู่ ก็มองว่าไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูงเกินไปเพราะไม่มีใครรู้ว่าน้องจูเนียร์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ไปอีกกี่ปี
ค่ะ
ก็คือไปคิดคำนวณตอนที่น้องยังคงบาดเจ็บสาหัสอยู่ใช่ไหมยังคงรักษาตัวอยู่อืม
อืมแล้วต้องติดเตียงเนาะมันก็ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่ยังไม่
เพราะชีวิตของคนที่เรารักมีค่าจนประเมินไม่ได้ และถ้าเรามีความสามารถก็คงจะทำวงเงินสูงสุดเท่าที่จะทำได้ ถูกไหมคะ ยกตัวอย่าง สอง แบบประกันสำหรับเพศชายอายุ ยี่สิบ ปี ในทุนประกัน ยี่สิบสี่ ล้านบาท แบบแรกจาก AIA Legacy Prestige Plus ดูแลความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน จุดเด่นของแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกทยอยจ่าย สิบ ปี สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี โดยมั่นใจได้ว่าหลังจ่ายครบแล้วจะมีความคุ้มครองตลอดชีพหรือจนอายุ เก้าสิบเก้า ปี นอกจากนี้ยังฟรีผลประโยชน์ ยกเว้นเบี้ยประกันภัยในกรณีที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง หรือผลประโยชน์ในภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้าย ทุนประกัน ยี่สิบสี่ ล้านบาท จ่ายเพียงปีละ สี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท หรือ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีอุบัติเหตุก็มีผลคุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่ทำสัญญาเลย นอกจากนี้แล้วยังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติม กรณีทุพพลภาพถาวร จ่ายทันที ยี่สิบสี่ ล้านบาท โดยจ่ายเบี้ยเพิ่มเพียง ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท แบบประกันนี้จะเป็นแบบที่ AIA การันตีผลประโยชน์แน่นอนให้กับลูกค้า อีกแบบประกันที่แนะนำสำหรับลูกค้าที่รักการลงทุน AIA อิสระ Prestige Plus แบบนี้จะมีจุดเด่นคือคุ้มครองตลอดชีพ เพิ่มโอกาสในการลงทุน และมีผลประโยชน์กรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง คุ้มครอง ยี่สิบสี่ ล้าน จ่ายเบี้ยขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี อย่างไรก็ตามประกันควบการลงทุนมีรายละเอียดที่ต้องอธิบายเพิ่มเติม ซึ่งถ้าสนใจติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ หน้าที่หลักของประกันคือการปกป้องความเสี่ยง ก่อนที่จะนำเงินไปลงทุน แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับทำประกันนะคะ เรื่องประกันวางใจ พี่อ้อยใจดูแลค่ะ